สมมุติไปสามคน เออ เดี๋ยว สมมุติไปสามคนใช่ไหมคะ อ้าวเตรียมหาเก้าอี้มาเอานี่ไปด้วยสำหรับผู้ป่วยที่ไม่ได้ติดเตียงแต่ว่าลุกไม่ไหวเดินไม่ค่อยคล่องลูกก็ไม่อยู่ เวลาอาบน้ำที่ก็ลำบากก้มก็ลำบากเราก็จะไปดูแลเขาอีกคนนึงจับตรงนี้เพื่อล็อกเขาไม่ให้หล่น นะจับนี่จับจับช่วงตัว จับจับช่วงตัวเขาจับแขนดิเออช่วงตัวเขาเออสมมติว่าตรงนี้มีโต๊ะนะเอานี้ก่อนเอาผ้ากับผ้า เออผ้า นะนะ นะ เราก็ สมมุติโต๊ะ นะคะอ่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็เนี่ยเอาสายยางลงนี้เราจะมีกระมังไม้กระมังสองถังเราต้องคอยประคองเขานะ ประคองเขาค่อยๆตักน้ำเนี่ยเรามีสองถังใช่ไหมคะ
อ่าพี่หมูปล่อยเออไม่ได้จับอยู่
แล้ว แล้วก็เนี่ยเราก็ตักน้ำให้เขาเนี่ย
ล้าง
เด็กขยี้ขยี้ผมให้เขานี่คือการสระผมผู้สูงอายุที่
เอาหัวลงไปอีกหน่อยหัวลงลงไปอีกหน่อยก็ได้เออให้ลงสุดๆน่ะ
ช่วยเหลือตัวเองได้น้อย เนี่ย เนี่ยนะคะแต่ว่าถ้าเราไปสองคนเราก็ช่วยประคองจับข้างล่างเขาหน่อยหนึ่งจับพวกเอวในเนี่ยนะอันนี้คือสิ่งอ่าโอเคต่อไปตรงนี้ นี่นะผ้าเนี่ยเราต้องฟัน ฟันก่อน ฟันให้เป็นกลมๆยาวๆอย่างเงี้ย ฟันไว้ ฟันไว้อ่ะ อันนี้เราฟันแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวตรงยก เดี๋ยวยกเองเออ เนี่ยดึงให้ขนาดนี้นะคะเราทำกำแพงกั้นมัน ม้วนม้วนทางนู้นก็ม้วนค่ะม้วนเข้ามาสองอันเลย ม้วนกลมๆเข้ามาอ่ะช่วยกันม้วนอ่ะม้วนม้วน ม้วนนะนะเนี่ยเอาห่างจากจากผู้ป่วยหน่อย นะแล้วนี้เอา อันนี้กำมังมาเออสมมุติว่าน้ำลงนี้นี่เราจะตักน้ำ เราก็ค่อยๆยกเนี่ยยกผู้ป่วยเนี่ยเราพยายามเนี่ย ให้นี่กั้นไว้แล้วก็ยกคอผู้ป่วยเอาผ้าเนี่ยเอาผ้ายางเนี่ยชิด ชิดอย่าให้น้ำมันมันเข้าผู้ตรงนี้หลังเสื้อผู้ป่วยได้เราก็จับแต่ว่าเวลาจะพลิกตัวเขาอย่าเพิ่ง <laughs> สอนข้ามขั้นไปนะเอาพลิกตัวแล้วพลิกตัวเขาแล้วต้องใช้หมอน หมอนประคองเอาอีกคนด้านหลังนะคะอีกคนนึงเอามาเอาหมอนมาอีกใบหนึ่งมาสอดที่ขาพลิกพลิกพลิกสอดที่ขาเอาผู้ป่วยคนนี้อ่ะเอาหมอนมาอีกใบให้ให้เขา อยู่ข้างหน้าเออ เอออันนี้อันนี้พลิก พลิกพยุงพยุงขาเออพยุงร่างกายเขาหน่อยนะคะ
อันนี้เคยทำทำให้น้องชาย
อันนี้ เออนะคะอันนี้ก็เราก็เออให้เขาเนี่ยให้เขาเนี่ยมันจะมีความมั่นใจว่าเขาจะไม่หล่น ด้วยนะคะเนี่ยค่อยๆเอามือสอดสอดพลาสติกด้วย สอดพลาสติกนี่เพื่อกันไม่ให้น้ำมันมันไหลเข้าเข้าผู้ป่วยก็ตักน้ำมา ตักน้ำมาแล้วก็เนี่ยมือต้องประคองเขานะประคองหัวเขาไม่ให้ เนี่ยพอแล้วก็สระผมให้เขาเนี่ยน้ำมันก็จะไหลมาในท่อใช่ไหม อ่าสมมติสระผมเสร็จ นะก็เอาผ้ามาเช็ด อ่าเอาผ้ามาเช็ด เช็ด มาเนี่ยมือหนึ่งก็ประคองเอาผ้าเช็ดเช็ดพอมาหมาดแล้วสมมุติว่า อ่าหมาดแล้วนะคะเอาไปแล้วก็ผักเนี่ยไม่เป็นภาระกับคน เอ่อคนที่บ้านเขานะคะสมมุติเราจะ เอาหมอนออกอ่าสมมุติเราจะถอดเสื้อเช็ดตัวให้เขาในคราวเดียว เนี่ยคุณก็ถอดเสื้อได้เลยตอนนี้ถอด เสื้อผู้ป่วยได้เลยหรือคุณก็ใช้ถุงมือ ถุงถุงมือผ้าไม่ใช่ถุงมือนี้ถุงมือผ้าทำเป็นถุงผ้าเอาไว้นั่นสบู่ น้ำเอาน้ำลูบสบู่ อันเนี้ยแล้วคุณก็จะเนี่ยทำอย่างนี้ไปเพราะว่าการทำผู้ป่วยเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเตียงให้เขาด้วย นะคะแล้วก็แล้วก็ค่อยๆเอากลับมาโรยแป้งเสร็จแล้วเอาทำซีกนี้เสร็จ เอาซีกข้างบนก่อน เพราะฉะนั้นกำมังเนี่ยจะต้องมีถังสองใบกำมังสองใบเช็ดตัวกับเช็ดขาเพราะฉะนั้นนะเอามาปนกันไม่ได้นะคะ นี่พอทำเสร็จแล้วค่ะ ค่อยๆพลิกตัวผู้ป่วยนะคะ เนี่ยจัดในท่าที่สบายนะคะ เนี่ยมันจะไม่ยากเลยนะเราไปจริงๆอะมันไม่เหนื่อยหรอก ไปทำอะมันไม่เหนื่อย นะคะตรงเนี้ย นะคะแล้วก็ เราก็จับยาอาบน้ำเปลี่ยนผ้าอ้อมให้เขาได้ในเวลาสระผมเสร็จ เช็ดตัว เอ่อเช็ดตัวข้างบนเสร็จเช็ดข้างล่างเปลี่ยนผ้าอ้อมเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้เขา เนี่ยคือความสบายของผู้ป่วยงานไม่ได้หนักเลย ถ้าเราไปสามคนนี่เร็วเลย นะไปถึงก็มีมีอุปกรณ์แค่นี้ สามารถไปหาผู้ป่วยได้เลยนะตรงนี้สำคัญนะคะก็แค่นี้ติดตั้ง ขอบคุณค่ะ